สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday นะจ๊ะทุกคน วันนี้เจ๊สมศรีก็จะมาเล่น challenge สีม่วงจ้ะทุกคน ซึ่ง เอฟ ซี คนนี้นะจ๊ะขอมาเลย ขอบคุณที่ทุกคนมาคอมเมนต์เจ๊สมศรีนะจ๊ะ ซึ่งในครั้งนี้ปกติ Myday นะกับซูซี่ก็จะทำกันนะ แต่ครั้งนี้เจ๊สมศรีมาทำ ใครคิดถึงเจ๊สมศรีบ้างล่ะปะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะแต่งตัวยังไง พอรู้ๆมานะเขาก็กดตรงนี้เนี่ยแล้วก็แต่งตัวมาดูกันเลย กดชุดเสื้อผ้าเลยนะ มันจะมีอะไรสีม่วงบ้างเนี่ย ใครที่หาอะไรเป็นสีม่วงเป็นอ่ะทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ด้วยนะคะเออต่อไปกางเกงเลยนะทุกคนกางเกงเอาไหนดีนะทุกคน อืมอืมอืมอันนี้นะเรามาจัดตามคำขอวันนี้นะจ๊ะทุกคนเออเจ๊สมศรีนั้นไปรอรอจ้ารอรอย่อมาจากโรงเรียนนะจ๊ะหนูหนูเดี๋ยวมาใส่กระโปรงก่อนเลยกำลังหาอะไรสีม่วงๆก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เจ๊ใส่ไม่ได้เนี่ยอันนี้เจ๊รู้สึกว่ามันไม่สวยเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ชอบมากเลยอุ้ย ต่อไปนั้นเจ๊ต้องถอดอ c เซสซอรี่ออกก่อนนะทุกคน มาเอาออกก่อนเลย bye bye นะจ๊ะกระต๊อกกระต๊อกถ้าใครอยากให้ทำ challenge สีเหลืองก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเจ๊มีไก่กระต๊อกกระต๊อกอยู่ต้องอำลาไก่นะจ๊ะ bye bye นะกระต๊อกกระต๊อก bye bye นะไก่โอ้ปาปะทุกคนโอโอทุกคนโอเค เจ๊ดูเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเลยใช่ไหมเนี่ย จากเจ๊แต่งตัวแก่ๆเนี่ยกลายเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเลยเนอะโอเคโอเค เมื่อกี้อ่ะมันมีการแจ้งเตือนทางไลน์มานิดนึงก็เจ๊ก็ขอโทษด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจ๊จะเซ็นเซอร์อันนั้นไว้นะจ๊ะทุกคนปะปะต่อไปจะไปทำสีผมกันนะ นี่ นางหนูซูซี่แต่งตัวเสร็จหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
รีบแต่งตัวเร็ว มา งั้นเดี๋ยวเจ๊ไปทำสีผมกันก่อนไหมอารอซูซี่ก่อน ต่อไปนะเจ๊ก็จะแต่งหน้าตาก่อนนะ เพราะว่าเจ๊ไม่เคยแต่งหน้าตาเลยทุกคน แต่งแต่หน้าตาอันนี้แหละสวยที่สุดแล้ว สีม่วงเลยดอก นี่เอเรียนเลยจ้าเอเรียน โอ้โห เอเรียน ตอนนี้นะจ๊ะเจ๊ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วทุกคนนี่เลยนี่เลย หน้าเจ๊สวยกันหรือเปล่า ถ้าสวยกดไลค์นะทุกคน เจ๊อันเนี้ยเจ๊ก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับหน้าตัวนี้เท่าไหร่หรอกนะป้าป้าเดี๋ยวเรานั่งรถกันดีกว่าทุกคน นางหนูซูซี่อยู่ไหนจ๊ะเนี่ย โอ้อยู่นี่นี่เอง โอ้โหเจ๊ตามหาเนี่ยเนี่ยต้องให้รถขี่รถ
อยู่ในร้านทำผมค่ะ
wheelchair ไปอีกแล้วทุกคน อุ้ยนั่งรถก่อน โอ้สบายตูดสบายใจ เอ้ยสบายก้นสิหนูหนู
อ้าวเจ๊รถหนูหายตัว
รถเจรถหนูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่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 
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะขอโปรโมทช่องนิดนึงนะเดี๋ยวหนู ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ ถ้าอยากได้ชื่อของเราหรือว่าอยากได้ใครเอออยากได้ชื่อเราหรือว่าชื่อของซูซี่หรือ Myday นะคะ เพื่อนๆสามารถ add ชื่อมาได้นี้เลยนะคะ เออชื่อของ Myday นะคะ ชื่อนี้เลยนะคะ เป็น at นะคะนี่เลย เดี๋ยวเราจะแช่ไว้นานๆหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นของเออของของซูซี่นะคะ ก็ add มาได้ที่นี้เลยนะคะ เป็นเอ่ออันนั้นเหมือนกันนะอ่ะ ไอ ดี เหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะเอา ไอ ดี ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้หาเจอง่ายกว่านะคะ พอเข้ามาเสร็จก็จะเจอคนที่ใส่ผมอ่ะถ้าใคร search มา พี คิว ขีดสี่ศูนย์หนึ่ง ก็จะเจอกับคนที่ผมสีทองแล้วเป็นมัดผมแกะแล้วมีโบสีชมพูนะคะ ส่วนถ้าใครเข้ามาในรีรินอะไรอย่างนี้นะคะผมอ่ะจะสีม่วงค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่เสื้อสีดำนะคะ แล้วก็จะไม่มีกางเกงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจ๊ไปทำผมก่อนนะทุกคน โปรโมทช่องเรียบร้อย ส่วนคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ของเจ๊ก็สามารถมาถ่ายคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวเจ๊จะพาทุกคนถ่ายคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาตอนเย็นๆนะจ๊ะ เอ้ย
ตอนนี้ก็กะเวลาไม่ถูก
เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะไม่กะเวลาละกัน เดี๋ยวเจ๊จะกะเวลา เอ้ยกะวันว่าวันเสาร์กับอาทิตย์ น้องๆ เอฟ ซี คนไหนนะ อยากมาถ่ายคลิปกับเจ๊ ก็อย่าลืม add friend เจ๊มาได้เลย add friend เจ๊มาได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คุณหนู แล้วก็นางหนูซูซี่นะทุกคนไปเดี๋ยวเจ๊ไม่พูดมากพัมพัมเพพัมเพอะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวเจ๊ไปทำผมกันก่อนเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเจ๊ก็จะไปเปลี่ยนสีผมกันเลยนะจ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ อุ้ย ทุกคนทำไมแบบ ทุกคนมันเป็นอะไรทุกคน ฮือฮือมันคืออะไรทุกคน ใครรู้ก็ช่วยเมนมาด้วยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะเล่น challenge สีม่วงนะทุกคน มามามาก็เราก็จะเลือกเป็นโทนสีออกม่วงๆเลยนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวเจ๊จะเอาแบบว่าอ่อนๆนิดนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจ๊ก็จะทำก่อนนะ ทุกคน นี่คือเจ๊ไม่เคยทำผมสีเลยนะทุกคน เจ๊ชอบทรงผมทรงนั้นมาก โอ้ยเจ๊เป็น popular เลยเจ๊หูคือดีมากแล้วเจ๊คือสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ ใครเห็นก็ต้องตะลึงกับตาใช่ไหมล่ะ ไปไปทุกคน เดี๋ยวเจ๊อะก็จะไปทำอะไรอีกดีทุกคน โอ้โห ดูสิทุกคนคนไทยเยอะเต็ม map เลยค่ะทุกคนป้าป้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคนว่า เออ มันจะมีอะไรบ้างที่เจ๊ได้กินนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนะ มา มาเริ่มจากขนมอาหารก่อนเลยเพราะว่าเจ๊อยากหิวข้าวมากเลยตอนนี้ เจ๊คือหิวไม่ไหวเลยนะจ๊ะทุกคนนะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะมากินกันเลยนะทุกคน มันจะมีอะไร ป้าทุกคนเดี๋ยวเจ๊ก็จะไปเปลี่ยนสีผมกันเลยนะจ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ อุ้ย ทุกคนทำไมมันทุกคนมันเป็นอะไรทุกคน ฮือฮือมันคืออะไรทุกคน ใครรู้ก็ช่วยเมนมาด้วยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะเล่น challenge สีม่วงนะทุกคน มามามาก็เราก็จะเลือกเป็นโทนสีออกม่วงๆเลยนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวเจ๊จะเอาแบบว่าอ่อนๆนิดนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจ๊ก็จะทำก่อนนะ ทุกคน นี่คือเจ๊ไม่เคยทำผมสีเลยนะทุกคน เจ๊ชอบทรงผมทรงนั้นมาก โอ้ยเจ๊เป็น popular เลยเจ๊หูคือดีมากแล้วเจ๊คือสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ ใครเห็นก็ต้องตะลึงกับตาใช่ไหมล่ะไปไปทุกคน เดี๋ยวเจ๊อ่ะก็จะไปทำอะไรอีกดีทุกคน โอ้โห ดูสิทุกคน คนไทยเยอะเต็ม map เลยค่ะทุกคนป้าป้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคนว่า เออ มันจะมีอะไรบ้างที่เจ๊ได้กินนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนะ มา มาเริ่มจากขนมอาหารก่อนเลยเพราะว่าเจ๊อยากหิวข้าวมากเลยตอนนี้ เจ๊คือหิวไม่ไหวเลยนะจ๊ะทุกคนนะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะมากินกันเลยนะทุกคน มันจะมีอะไร ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบเจ๊ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะ วันนี้เจ๊ไม่มีอะไรมากนะเจ๊หนูๆน้องๆ เพราะว่าสีม่วงไม่ค่อยจะมีใน map เลย และอีกอย่างข้อมูลเจ๊ก็จะเต็มแล้วค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครรักเจ๊อยากให้เจ๊มาทำสีอะไรอีก ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ ส่วน เอฟ ซี ทุกคนสามารถจอยเตะเจ๊ตามมาได้เลยนะ แล้วก็สามารถมาออกคลิปกับเจ๊ได้เลยนะ bye bye good luck bye bye นะจ๊ะเด็กๆ